พี่มาตั้ง แต้มหนึ่งครับ โอ้ เหยื่อเฮ็ดเองครับผม เป็นไม้อะล่างครับ นี่ ใส่สวยๆครับผม โยนสองไม้ครับ เรียบร้อยกับไม้ นั่นหน้าครับ น้ำขึ้น เหยื่อเราเองครับผม 3.5 เส้นครับ ไปครับ
อุ้ย
งัดบ่ติด
มื้อนี้ก็เป็น มื้อเอาเหยื่อมาทดลองครับ มา test action ครับผม เหยื่อผมเหลาเองครับ เป็นไม้อะลางครับ ภาษาบ้านเราเอิ้นไม้อะลางครับ หรือบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นไม้หยังผมก็บ่รู้คือกัน แอกชันก็กระโดดดีอยู่ครับ บ่ได้ถ่วงตะกั่วนะครับตัวนี้ บ่ได้ฝังตะกั่ว 3.5 เซนครับ
หน้าฟองลงหันเห็นอยู่ว่าฟ้าแลนออกมา
เนื้อไม้ก็ ผมว่าสีงามอยู่ครับ สีออกส้มๆครับผม สีส้มๆ ผมเอา กาวร้อนนะครับ มาหยอด เคลือบไว้ครับ
อยู่แล้ว หลุดวะ อู้หลุดอุ้ยอยู่ โอ้ เขาเต็ม สองเงียงนะครับ เรียบร้อย ยำมา หลายใหม่ครับ ใส่สวยๆครับผม เก็บครับ